Whatever I want is all around me. Whatever I need is all around me. Said, hey, baby, I won't give in. Hey, baby, I'm gonna let it know. It's all around me. All around me, yeah. วิชาฉกาจไวกวี
แบ่งหน่อยดิ
เฮ้ย พูดเฮ้ย ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่าน
จ้างมาทำงานไม่จ้างมานั่งเล่นนะเว้ย
ก็รอท่านอยู่
รอท่านมาครับ
แต่งตัวมาอยู่นี่เรียบร้อย
ท่านกินข้าวมายังครับ
ไม่เป็นไรเราทำเพื่อประชาชนเราหาเสียงก่อน
ท่านกินอะไรก่อนท่าน
กินอย่างนี้ไหมครับ
โอ้ยท่าน กินทุเรศมากเลย
โอ้โหท่าน
กินอะไรอย่างงี้จะเป็นนายผู้ว่า
เอามาขวาเสียง
วันนี้เราจะมาหาเสียงครับท่าน
เดี๋ยว เฮ้ย ดู
อะไรอ่ะ
แต่งตัว นี่ท่านมาทำอะไรมาหาเสียงใช่ไหม
ใช่ก็นี่นะแต่งตัว
มาซื้อใจคน
ให้เรียบร้อยนี่เวลาเข้าไปในสภาจะได้ดู
แต่งตัวมันไม่ได้เข้าเลยเอานี่ท่านเอานี่เอาแว่นมาก่อนเดี๋ยวจะแตกจัดการเนี่ย
ไหนเดี๋ยวตบผม
จัดผมให้ท่านหน่อย
เนี่ย โอเคนะ
เดี๋ยว แล้วดู
สูตรนี้ไทยต้องดึง อย่างงี้ ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยว จะใส่สูทมาทำไมเนี่ยท่านไม่เคยเห็นแล้วไงใส่สูทมันดูเรียบร้อยเกินไปไงท่าน
เอ้า เบาเบา
มันดูไม่ลุยมันดูไม่ลุย
อ๋อไม่ลุย
เดี๋ยวประชาชนไม่เชื่อถือว่าเราแบบว่าติดดินอะไรเงี้ยเอาสูทออกเลยท่าน
ใช่ใช่ เอาสูตรออก
นี่
เอาสูทเลยท่าน
ไท
เฮ้ยไทยใส่ไว้นิดนึงมั้ยจะได้รู้สึกว่า
สูทรูเตี๋ยว
ใส่นี่ใส่นี่จะได้แบบเออ
เรียนสูงเรียนสูง
นี่เลย
นี่แหละ
มันจะได้ดูลุยๆไงท่าน
นี่ลุยมากเลย
เพราะว่าพอท่านแต่งตัวเนี้ยเนี่ย
ใช่
ประชาชนเขาก็คิดว่าเอ้ยดูสำอางงี้จะดูแลประเทศชาติได้ไหมมันต้องดูแบบติดดินไงลุยๆไงท่าน
เออ ติดดินลุย
นี่อย่างนี้ได้เลยลุกอย่างนี้เลย
เอาออกมาข้างหนึ่งเลยออกมาข้างหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ได้เรียนไม่ได้หนีครูฝ่ายปกครอง
เออ
โอ้โหไอ้บ้า
นี่ มึงเคยม้วนนี้ป่ะม้วนนี้
เคย
ม้วนนี้ด้วย
ท่านมีผักติดฟันด้วย ผักชีติดฟัน
โอเค
ผมว่าแต่งดีๆสักหน่อยหนึ่งดีกว่า
พร้อมไหม
พร้อมละ เราไม่ได้มาแค่สองคนเรามีแบบ คนแจกใบปลิว
แล้วเป็นแบบว่าทีมหาเสียงไงท่าน วันนี้เราไม่มีรถขยายเสียงดังๆมันน่ารำคาญไงท่านจริงๆไม่น่ารำคาญหรอกแต่เราไม่มีตังค์
ใช่
ไอ้เหี้ย
เรามีนี่ไง
วันก่อนอาม่ากูนอนอยู่ตอน
ครับ
8-9 โมง
ครับท่าน
แม่งมาแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับใครเนี่ย ขี้ของกูมึงยังมาลุกลานเลยไอ้เหี้ย
ผมนึกว่าแม่งมาขายผักชี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผลไม้แล้วนี่ท่านเราเริ่มหาเสียงเลยว่ะ
เบอร์00ครับลุงพี่ครับเบอร์00ครับ
ครับ
ครับนโยบายผมนะครับ เหมือนคนอื่นเลยครับคนอื่นทำอะไรผมทำตามหมดเลยครับผม
แจ๋วแจ๋วเลย
นโยบายผมคือคิดใหม่ทำไมครับผมของเก่ามันยังทำไม่เสร็จเลย
กาอีกกาอีก นั่นแหละซื้อใจซื้อใจ
ซื้อใจ
กลับ3 ครั้งเลยเฮีย
จุดธูปด้วยไหมท่าน
เป็นจางครับประดิษฐ์
เอาธูปมาจุดได้ไหม
ไอ้เฮีย
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมเรื่องนะครับลุงครับ นะครับ อยากกินโคลาสักขวดได้กินไหม
อยากอะไรนะ
โคล่า
อยากกินโคลาสักขวดนึง ถ้าเกิดผมให้นี่ดูเหมือนผมซื้อเสียงไหม
มันเป็นความต้องการของประชาชน
อ่ะผมก็ต้องทำตาม
แต่ถ้าซื้อให้ลุงต้องเป็นเลือก เบอร์00
ถ้าซื้อให้เลือกผมไหมอ่ะ
ครับ
เขาทำกันแบบนี้นี่เอง
จัดให้ลุงจัดให้ลุงโจ๊กเปิดเลยโจ๊กเปิดมาเลย
เฮ้ยเปิดแบบที่แม่มึงเปิดดิ
อ๋อ
ที่พัทยานะ
เออเปิดแบบที่
นี่
นี่ลุงเขาเป็นแก้วแล้ว
ใส่ถ้วยได้ไหมครับ ใส่ถ้วย
เหี้ย
แก้ว
ไม่ใช่บิณฑบาต อ่ะลุงครับ
มึงดูหนังกังฟูมากเลยไหมเนี่ย
เอาเลยนะครับลุง โอ้ยกินให้ชื่นใจนะลุงเนาะ
อย่าลืมนะลุงเบอร์00
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ครับ
เบอร์ 00อ้าว
ไปกินของลุงเขาไอ้บ้านี่
เห็นซื้อให้ลุง
ลุงขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อย่าลืมเบอร์เลยนะครับลุง
เบอร์อะไรครับลุง
เบอร์0ครับ
ได้แล้วได้1 คะแนน
ได้1คะแนนแล้ว
ค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เดี๋ยว ให้ประเจิดประเจิดให้เงินอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาจริงใจบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้แต่เขาหาว่าซื้อเสียง เดี๋ยวพวกผมแอบให้เดี๋ยวผมจัดการให้ท่านเอง
แอบให้ นี่แอบแล้วเหรอ
ตังก่อนครับตัง
ก่อน
ก่อนรับ
ต้องแอบรับแอบรับ
แอบรับ
เดี๋ยวแอบรับเลย
เฮ้ยตังพี่เขา ขายไปทั้งวัน
ครับ ขอยืมหน่อยครับอยากกวาดมากเลยครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
นี่สิลูกกวาดไปกอง
กวาดยังไงโอ้ยอยู่บ้านไม่เคยกวาดเลยครับ
ไม่เป็นไรครับผมจะกวาดไปตามนี้ให้มันกองเหมือนว่าเรากวาดเก็บขยะ
เหนื่อย
ไม่ต้องกวาดจริงท่าน
ไม่ต้องกวาดจริงเหรอ
ท่านแค่ทำท่ากวาดเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อ
ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมคนเขาก็เชื่อแล้วว่าท่านกวาดจริง
มันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหว
งั้นทำอย่างนี้
คนก็เชื่อแล้วว่าท่านกวาดจริง เดี๋ยวผมถ่ายให้
เดี๋ยว หาเหงื่อหน่อยไหมหาเหงื่อให้ท่านหน่อยไหม
เหงื่อ
ถุยน้ำลายใส่แล้ว
ขอโทษท่านเพิ่มเหงื่อให้
ไป
เอ้ยมีเหงื่อแล้ว
มีเหงื่อแล้วมีเหงื่อแล้ว
ถ่ายลงอินสตาแกรม ท่านจะบ้าเหรอครับ ผู้ว่าบ้าอะไร แอคท่าอย่างเงี้ย
ผมสมัครเป็นผู้ว่านะครับพี่ ไปเลือกด้วยนะ
ท่านใกล้ชิดหน่อยใกล้ชิดแบบว่ารัก
เดี๋ยวจะโดนข่าวชู้สาวไหมครับ
ไม่เป็นไรท่านเอาแบบเหมือนว่ารักพนักงานของกทมมากอ่ะ หนึ่ง สอง สาม แชร์
ท่านบอกเขาหน่อยดิถ้าได้เป็นผู้ว่าเนี่ย
ไม่บอกเอาไปเลยพอแล้ว
ตีน
ครับผม
เบอร์
เดี๋ยวถ้าได้ผมจะทำให้ มันสะอาดแล้วป้าไม่ต้องทำงานเลย นอนดู หนังเกาหลีอยู่บ้านเลยป้านะ
ถ้ายังดูไม่รักท่านกราบเลย
กราบเลยเหรอ
กราบดีๆกราบดี
มันต้องอย่างนี้ ศูนย์ครับศูนย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรดีวะ
ทำกับข้าวโชว์ท่าน โชว์ว่าทำกับข้าวเป็น
ประเทศเราต้องมีผู้ว่าทำกับข้าวได้ใช่ไหมวะ
ใช่ประเทศ
ต้องทำกับข้าวเป็นโชว์ว่าทำกับข้าวได้ไม่รู้เพราะอะไร
แต่อยู่บ้านผมไม่ค่อยทำนะ
นี่แหละเราต้องทำให้ประชาชนแต่ว่า เราเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
เบอร์ไหนเขาก็ทำกันเขาทำกันมาตลอดตั้งแต่ผมเกิดอ่ะ ผมเกิดมาก็เห็นเขาหาเสียงด้วยกันทำกับข้าว ท่านลอง
เลย
พี่ครับ ผมเบอร์ศูนย์นะครับ
เบอร์ศูนย์ครับผมเบอร์ศูนย์ครับ
00ครับ
ศูนย์ศูนย์ครับพี่ศูนย์ ท่านชาติฉกาจเบอร์00นะครับกับข้าวโชว์
เดียว รับรองเลือกท่านก็สบายแล้ว
รับรองบ้านเมืองเราจะเจริญ
ยี่
แหลกได้
เอาใส่จานใส่จาน เฮ้ยอร่อยอร่อย สุดยอด
ยอดท่าน
ชิมชิม
ชิมเป็นไงท่าน
ร้อนครับ
ใส่อะไรเพิ่มไหมใส่อะไรเพิ่มไหม
คุณลุงครับ
นี่
เฮ้ยคนไทยชอบกินผงชูรส
ทำไมท่าน
มันโง่
แต่ง
มันโง่
เอานี่ใส่ไปเลย
ว่า
ยังไม่ได้แกะเปลือก
นี่แหละกินอย่างเงี้ยคนไทยผมว่ามันแห้งใส่น้ำมันไปหน่อย
เดี๋ยวผมใส่ทั้งขวดเลยเหรอใส่ไปเขาให้ลิ้นใส่
เฮ้ย กูถามจริงๆว่ะ ครับประเทศเรามันต้องการผู้ว่าที่ทำกับข้าวได้จริงเหรอวะ
แต่ว่าเขาก็ทำกันทุกคนนะ เป็น
คือประชาชนในกรุงเทพต้องการคือถ้าเกิดว่ากูทำกับข้าวเก่งแล้วประเทศมันจะเจริญขึ้นใช่ไหมวะ
เขาว่ากันมาอย่างนั้น
เขาว่ากันมาอย่างนั้นเป็นมันเหมือนความเชื่อไง
เอาชิบหาย
เหมือนความเชื่อไง
พี่เชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะ
แล้วถ้าพี่คิดว่าเขามาทำเพราะว่าอะไรครับ
อยากได้หน้าเอาซื่อๆตรงๆ
อยากได้หน้า ผมมาแค่วันเดียวนะครับถ้าได้แล้วผมไม่มานะครับผมอยู่บ้านนะครับตากแอร์แล้วก็มีคนทำกับข้าวให้นะครับ
มองกล้องเลยครับท่าน เชิญครับท่านเชิญครับท่าน
เชิญครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทำอะไรจะทำอะไรเช็ดเหงื่อบ้าเลยล่ะ
ไม่ได้มันต้อง
ไม่ได้ต้องปล่อยให้ท่านมีเหงื่อ
เขาต้องเป็นคนลุย
ให้ประชาชนดูว่าท่านเป็นคนทำงานมีเหงื่อไม่ได้
ต้องโซมตลอดเวลาการหา
มีน้ำไหมเอามาพรมเพิ่มไปเอาน้ำมาพรมเพิ่มให้ดูเป็นคนทำงาน ผมเพิ่มเหงื่อให้ท่านจะได้ดูว่าแบบเป็นคนทำงานเพื่อประชาชน
ไม่พอ
เฮ้ยไม่ใช่
นี่แหละ เหงื่อ
แหละหยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของประชาชน
ไป
เอางี้เลยเหรอ
ไปเลย
เขาเชื่อแล้ว
เขาเชื่อแล้วเดี๋ยวไงเรา
อยู่ใต้โต๊ะพี่อยู่ใต้โต๊ะ
โอเค
แอะแฮะแอะแฮะสวัสดีครับมาหาเสียงครับผมนี่ครับผู้สมัครเบอร์00ครับผมพรรคบ้างอะไรบ้างครับจากพรรคบ้างอะไรบ้าง
00ครับ
ครับครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็ เหมือนคนอื่นเลยครับของเก่ามันยังไม่ได้ทำเลยครับแล้วก็มีของใหม่มาทุกปีเลยไม่คิดแล้วผมทำตามเลยบ้างอะไรบ้างครับลุง
ครับ เบอร์00
00ครับ00
ลุงทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อผมซ่อมแอร์ครับ
ผมเตือนกับประชาชน
ผมเริ่มเป็นแล้ว ผมถูกสอนมา เอาเลยครับ
เอาเลยหัว
โอเคครับ
เดี๋ยวท่าน
โอ้ยดูติดดินมาก
ถ่ายรูป
เอ้าเหี้ยนี่
ท่าน
เฮ้ยนี่มันนกกระปู
เดี๋ยวท่านเป็นช่างต้องหน้าต้องเปิด
ท่านเดี๋ยวผมหยิบหัวเทียนให้
ได้
เจอหัวเทียนนี่ไง
ไม่ใช่มันบอดอยู่
ไอ้นั้นหำไอ้บ้า
หนูว่าจะเอานมหนู พอ
แล้วท่าน
พอดูไหม
ได้ภาพแล้วพอแล้วได้ภาพแล้ว
ลุงครับ
ครับ
อย่าลืมด้วยนะครับ
ครับครับไม่ลืม
ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยอย่าลืมอย่าลืม
ได้
อย่าลืม
เลยเป็นช่างต้อง
ต้อง
เฮ้ย
อะไร
อ๋อเดี๋ยวไม่ครบ
ต้องครบ
ต้องมีพ็อป
กูเริ่มเป็นยังวะ
กล้องจริง
ถ่ายรูปครับท่านถ่ายรูปครับหนึ่งสองเอ๊บจ้าโอเคพอกลับบ้าน
ไป
ลุงครับ วิธีแบบเนี้ยพวกลุงเชื่อไหมครับ
มันก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งนะ
ลุงคิดว่าเขาจะมาอีกไหมครับ
ไม่น่ามานะ
จากประสบการณ์โอเคครับขอบคุณมากครับพ่อแม่กูยังไม่เคยทำกูอย่างนี้เลยสัตว์
ต้องให้เขารู้ไงว่า
พี่ต้องลงทุนนี่เรามาหาเสียงมาซื้อใจประชาชน
แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
เราต้องทำทุกวิถีทางไง
เดี๋ยวคนเห็นว่ากูแบบซอมซ่อแม่งไม่เลือกทำไงวะ
บ้า
เราต้องลุยไงลุยเพื่อประชาชน
เขาอะเห็นเขาชีวิตจริงพี่ไม่ได้ซอมซ่อกลัวอะไรอะเราแกล้งซอมซ่อเพื่อให้คนเชื่อว่าเราติดดินยอมทำเพื่อประชาชนแต่จริง ๆ แล้วเราอยู่ไหนวันปกติเราทำอะไรอยู่ห้องแอร์แช่อ่างจากกุชชี่
วันเดียว
เที่ยวเมืองนอก
แค่วันเดียว
วันเดียวเท่านั้น
วันเดียว
ช่วงเดียวมันคุ้มกับการได้ตำแหน่งหน้า
ลงทุนไปแล้ว
ใจเย็น
ลงทุนไปแล้ว
เสร็จแล้วไปต่อนี่คิดเอาไว้ว่า มีเงินรออยู่ข้างหน้าเต็มเลยให้เราโกงแค่เปิดน้ำมันเครื่องนิดเดียวเดี๋ยวมีสัมปทานอะไรเพียบ
ถนนเส้นเดียวก็ได้คืนแล้ว
คุ้ม
สกปรกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เบอร์ศูนย์
ไหวไหมท่าน
ไหวไหมครับท่าน
ขี่เป็นไหมเนี่ย
วันนั่งแต่รถเก๋งแอร์
เบอร์ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์
ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์
พักบ้างอะไรบ้างพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เบอร์ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์
อะไรบ้าง
นโยบายจักรยานนะครับนี่จักรยานเยอะมากนะครับ
พรรคเราเน้นนโยบายเรื่องอะไรครับเรื่องจักรยานครับ
จักรยาน
เบอร์ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ครับ
พักบ้าง
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูขี่ไม่เป็นแล้วก็มาให้กูขี่ไอ้เหี้ย
มันก็ต้องขี่โชว์ไง
ขี่โชว์ไง
เรารณรงค์เรื่องจักรยานเราก็ต้องขี่โชว์ไง
สีเขียวรักโลก
ประหยัด
พลังงาน
กูว่าอะไรนะ eco
eco
นั่น
สามโคก
สามโคกไม่ใช่เชอรี่
จริงๆอะผมว่ามันดี
จริงๆมันมีปัญหาอื่นใช่ไหม
มันก็ดีนะแต่จักรยานก็ไม่ใช่ถูกนะแล้วคนจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อในเมื่อพวกคุณยังมารับเงิน300วันหนึ่งเลยไม่เหรอ
แต่ว่ามันก็ดีนะแบบว่าจักรยานขี่ตามถนนมันอันตรายโดนรถชนมีเลนแยกอะไรเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าไม่น่าจะเป็นนโยบายใหญ่
หรือว่าเราทำเลนให้เด็กแว้นดีวะ
ก็ดีอะพี่
ทำเลนให้เด็กแว้นมันจะได้ไม่
กลัว
แล้วเลนไม่ต้องใหญ่ด้วยเพราะล้อมันรีดเล็ก
เลนรถเก๋งอันนึงเลนจักรยานอันนึงอยู่ข้างในกับฟุตบาทแล้วเลนเด็กแว้นเนี่ย
เอาใหญ่ๆเลย
เป็นสวนเลนฝั่งข้างในแล้วเวลาขี่มันจะได้ขี่วัดใจได้
สามารถบีบแตรได้ตลอดเวลาเวลาขี่
เพราะว่ายังไม่มีคนไหนพูดถึงการให้โอกาสเด็กแว้นเลย งั้นเราให้นโยบายเราไม่สนับสนุนจักรยาน เพราะว่ามีคนพูดดีแล้ว
ดีแล้วใช่
บางอย่างคนอื่นเขาทำดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปด่าเขา ทำไมเราต้องไปด่าฝั่งตรงข้ามวะ
ไม่
ไม่
แล้วทำไมคนอื่นเขาต้องด่าฝั่งตรงข้ามกันอ่ะปล่อยเขาครับปล่อยท่านปล่อยเขาเราไม่ทำเราไม่
แต่เรา
งั้น
เราเวเขาแต่เราก็ด่าเขามาโดยตลอด
อย่าลืมเรื่องนะครับเบอร์00นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
เบอร์00ครับผม
เบอร์00ครับ
00ครับ
พักบ้างอะไรบ้างครับผม
เป็นทางเลือกใหม่ครับ
ครับ00ครับ สมัครเบอร์00
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
พักบ้างอะไรบ้างครับ
แจกเลยครับ
เฮ้ยมันถือปืนกันในเมืองเลยว่ะ
นี่ครับ
เด็กรุ่นใหม่เฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เราก็เป็น target group ของเราได้นี่
ได้
เราควรจะเอาเด็กเป็นกลุ่ม
เยาวชนนะ
เพราะว่าพวกคนแก่เขาก็จะมีเขาจะถูกฝังหัวไปอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดอะไรดีไหมมาผมเปิดร้านเน็ตให้เล่น .a ฟรี
เอ้า .a เขาไม่เล่นกันแล้วเขาเล่นฮอน
หลัง4 ทุ่มนี้ อายุไม่ถึง15เล่นได้
ร้านเหล้า
โชว์ด้วยโชว์เปิดขวด
เอาป่ะ
แม่มึง
แม่ผมมาปะล่ะ
น้องครับคือพี่คือชาติกาศนะครับพักบ้างอะไร
บ้างอะไรบ้างครับ
เบอร์00ครับ
เบอร์00 ชาติกาศครับพักบ้างอะไรบ้างครับ
สงสารมากเลย สงสารมากเลยครับผม ได้รูปยังได้รูปยัง
ได้รูปแล้ว ได้รูปแล้วถ้าได้รูปแล้ว
ช่างแม่ง
เฮ้ยท่านเด็กนางสารนะ
ไม่เอาหรอก
เบอร์00ครับเบอร์00ครับท่านชาติการ
อะไรท่าน
เนี่ยท่อแตก
เอานะ
อันนี้มัน
เราเสียเงินไปเยอะ
เรามาเลือกตั้ง
เราต้องทำไง
คน
ถอดรองเท้าเลย
ท่านถอดรองเท้ากูแพงเอาหน้าวันเดียว
นะวันเดียว
วันเดียววันเดียววันเดียว
รับรอง
เลือก
พัก
เพื่อตำแหน่งเพื่อตำแหน่ง
โอ้โหถุงเท้าแดงไปไหน
คุณหนู
คุณหนูจริง
คุณหนู
ตีนแดงตะแคงเดินจริง
ทับขายท่านหน่อย
วันเดียววันเดียว
วันเดียวท่าน
เดี๋ยวเหงื่อท่านเยอะเหงื่อท่านเยอะเหงื่อท่านเยอะซับหน้าหน่อย
ไม่เอาไว้สร้างภาพเหงื่อไม่เอาไว้
เอาเหงื่อไว้เอาคืนเอาคืน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาน้ำ
โอเค
ท่านล็อกคอเลยท่าน
ให้กูทำยังไงวะ
แบบว่าเหมือนอุดพยายามจะซ่อม
อ๋อ นี่ น้ำประปากินได้
น้ำประปาดื่มได้ โชว์ว่าน้ำประปาดื่มได้ท่าน
โชว์น้ำประปาดื่มได้นะ
โชว์ว่าน้ำประปาดื่มได้ ผู้สมัครเบอร์00
อะไรอ่ะ ฮะปลาตายเขาเอาน้ำออก นี่ตายจริงเหรอ
ตาย
เอาไอ้เหี้ย
เขาสูบจากบ่ออยู่เนี่ยพี่ มันไม่ใช่ท่อแตกท่านเขาสูบจากบ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไร
น้ำในบ่อไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่น้ำที่ท่านอมเนี่ยเน่ายิ่งกว่า ผมจะท้องเสียไหมเนี่ย
ฟันกูเยอะ แค่นี้นี่พอดูเหมือน
หรือไอ้นี่ด้วยนโยบายที่เขาชอบพูดกันอะ
รู้ไหม
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี่ท่านสมมติว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองว่าน้ำกำลังจะท่วมอันนี้คือน้ำทะลักมาจากเขื่อนอันนี้คือกรุงเทพเนี่ยกำลังท่วมแล้วท่านโชว์ดิว่าจะมีลองกั้นน้ำโชว์วิทน้ำออกอะไรเงี้ย
งั้นกูว่านะ อย่างนี้ก็
กั้นเลย กั้นเลยท่าน
อ๋อนี่กั้น
อ๋อก็คือท่านโชว์แบบว่า
กูเอาตัวกูให้น้ำเข้าตัวกู
โอ้โห ผู้สมัครเบอร์00
ยอดเริ่มเป็นแล้วเว้ย
เริ่มเป็นแล้วได้ไหม
ได้ ผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่าครับเบอร์00ครับชาติฉกาจครับรู้ไหมครับชื่อพรรคอะไร
พรรคอะไรครับ
พรรคบ้างอะไรบ้าง
บ้างอะไรบ้าง
บ้างอะไรบ้างชาวเซเว่น ไอคนเนี้ยชอบแก้ผ้า
ไอ้พวกตลก
หน้าเหมือนคนหน้าเหมือน
ไอพวกอะไรนะ
ไอ้พวกตลกแก้ผ้าในโซเชียล
ทำอะไรไม่ได้ก็แก้ผ้าเล่น
คิดอะไรไม่ออกแก้ผ้า
แล้วมึงทำไมไม่ห้าม
กูก็แก้อยู่ใช่ไหมกูแก้เซเว่น ก็ประเทศไทยนะครับ คนชอบพูดว่าคนอ่านหนังสือกันปีละกี่บรรทัดนะ
3 บรรทัด
3 บรรทัด8 บรรทัด
ปี
ก็จริงๆผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าหนังสือในที่สะดวกซื้อทุกที่นะครับ มันมีแต่อย่างนี้ครับ แล้วคุณจะให้เด็กอ่านอะไรล่ะครับ เนี่ยครับ
เวลาไปขอสปอนเซอร์เป็นไง
เขาก็ด่าแม่มาครับ
ว่ารายการแบบว่า
รายการขยะ
แล้วเขาจะไปสนับสนุนแหละ
เขาก็สนับสนุนขยะกว่าครับผม
อ๋อเพราะเขาขยะ
ครับผมไอ้พวกสปอนเซอร์หน้า
ขยะก็อยู่กับขยะไปเถอะ
ครับผมพวกเราก็เป็นขยะในโซเชียลนะครับ
นี่ เอาอะไรฟันนะใช่ครับเป็นคนดี
พัฒนาในเรื่อง ปัญหาน้ำท่วมให้มาก
ต้องรักชาติทำเพื่อส่วนรวมตอนน้องจะสมัคร มาเป็นผู้ว่าก็จะมาไหว้ก่อน แล้วพอได้เป็นแล้วก็หายไปเลย
มาศูนย์นะครับ
ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์
โอ้ชอบมากเลยนักการเมือง
อันนี้พักอะไรรู้ป่ะครับพักอะไรครับพักบ้างอะไรบ้าง
พักบ้างอะไรบ้างครับ
พักบ้างอะไร
นี่ป้ามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อซื้อมา
อ๋อเหรอ
ซื้อมา
นี่คืออันเดียวกับที่มึงไปซื้อเมื่อกี้ปะ
ก็จ้างป้าเขาไปเมื่อกี้
เบอร์00เหรอ
ท่
านจ้างป้าเขาไป200
เดี๋ยวไปบอกที่ไหนเขาจะอยู่ดีๆเดินมาให้ป้าเปล่า
เฮ้ยยังไม่ได้ภาพอ่ะท่าน
เมื่อกี้มันได้
ต้องกอดแล้วหอมแก้ม ป้าหอมแก้มหอมแก้มท่านหน่อย หอมแก้มครับป้าหอมแก้ม
ครับกล้องนะท่านหนึ่งสองแชร์
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์00ครับเบอร์00
ผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่าครับเบอร์00ครับ
เรียบร้อย นี่มาเลือกตั้งเปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบอร์00
หาเสียงเลือกตั้งครับผู้ว่าครับเบอร์00ครับ เบอร์00คุณชาติฉกาจครับ พักบ้างอะไรบ้างครับผม พักบ้างครับ สนใจหน่อย สนใจหน่อย มาหาเสียงเลือกตั้งครับผู้สมัครเบอร์00ท่านชาติฉกาจครับจากพรรคบ้างอะไรบ้างครับอย่าลืมนะฮะบอกพ่อแม่ให้ไปเลือกครับเพื่ออนาคตของประเทศชาตินะครับเบอร์00ครับมีท่าด้วย
ท่าด้วย
เบอร์00มีท่าด้วย
00ครับ
ป้าทำตามนี้ท่านี้
ตาม มันเป็นการออกกำลังกายตัวเพราะสุขภาพคนกรุงเทพมันไม่ดีมันต้อง00ครับ
ได้แล้วมันนี่
เดี๋ยวรถชนตาย
ครับพักบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้สมัครครับเบอร์00ครับท่านชาติฉกาจครับ
พักบ้างอะไรบ้างครับ
พักบ้างอะไรบ้างครับ
ชื่อพรรคบ้างอะไรบ้างครับผมจับเลยครับ พี่จับได้ผมเอาโจ๊กมาส่ง
จับเลยครับไอ้สองคนนี้ครับ
ชอบแก้ผ้า
ชอบแก้ผ้าอนาจาร
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยว
00 00
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยกันตอบหน่อยใช่ป่ะโอ้โห
วันเดียววันเดียวแล้วท่านจะมา
ผมคิดว่าการที่เราอยากจะได้ใครสักคนมาทำอะไรแทนเรานั้น เราก็อยากได้คนที่ดีที่สุด แต่ผมมีความเชื่อว่าคนดีมันไม่มีในโลกนี้หรอกครับ ผมหมายความว่าคงไม่มีใครที่จะรวมเอาอุดมคติคำว่าดีของทุกคนไว้รวมกันได้ภายในคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่ถูกใจทุกคนได้หรอกครับ ใครๆก็อยากจะเป็นคนดีของทุกคน เขาถึงต้องยอมทำทุกอย่างทุกทาง เพื่อให้ได้ความรักจากคุณ การเมืองก็เหมือนกัน คนที่เข้ามาให้เราเลือก เขาก็อยากจะทำทุกอย่าง ให้คนเห็นว่าตัวเขาดี โดยวิธีการเก่าๆ เดิมๆ ที่ปฏิบัติกันมาช้านาน วิธีที่เขาคิดมาว่าเราจะต้องเชื่อแน่ๆ ผมว่าก่อนที่เขาจะไปคิดนโยบายอันแสนยิ่งใหญ่ ลองคิดวิธีการเอาหน้าแบบที่น่าเชื่อถือกว่านี้ก่อนดีไหมครับ ถ้าเรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ได้ จะไปมีปัญญาไปคิดทำเรื่องอะไรให้ประเทศชาติได้ครับ หรือว่าจริงๆแล้วทั้งหมดพวกคุณไม่ได้คิดเอง สิ่งที่ผมคิดเสมอนอกเหนือจากเขาจะเข้ามาทำอะไรให้เรา ก็คือเขาจะมาเอาอะไรจากเราต่างหาก คุณจะยอมเหนื่อย ยอมโดนด่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทำอะไรก็ผิด เพื่อแลกกับเงินเดือน 100,000 บาท ซึ่งก่อนเข้ามาผมคิดว่าคุณก็น่าจะได้มากกว่านั้นใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็ไม่เหนือเท่านี้ใช่ไหมครับ คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณใช้ความศรัทธาของพวกเราไปเพื่ออะไร คุณยอมเหนื่อยขนาดนั้นเพื่อพวกเราจริงๆ ใช่ไหมครับ ประเทศเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเรา แต่เรามักจะรอคอยให้คนอื่นมาทำให้เราทุกอย่าง พอเกิดปัญหาเราก็ด่าทอสาปแช่งเขา ผมคิดว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ผิดที่เรา ผิดที่เราเลือกเขา ผิดที่เราไว้ใจ ผิดที่เราชะล่าใจ ผิดที่เราไม่ตรึกตรอง ความศรัทธาจนบ้าคลั่ง โดยไม่ได้มองความจริงดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด ลองมาคิดดีๆสิครับ ตำแหน่งเนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มีความจำเป็นต่อประเทศชาติเลย ถ้าพวกเรานั้นมีจิตสำนึกในหน้าที่ของตัวเอง รถติดเพราะอะไร มลพิษมาจากไหน ทำไมของแพงขึ้น ทำไมคนในสภาทะเลาะกันเหมือนหมาที่กัดกันเพื่อแย่งขยะกิน จริงๆทั้งหมดนี้มันมาจากพวกเราใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดจะแก้ ก็น่าจะแก้จากพวกเราใช่ไหมครับ เพราะว่าพวกเรานั่นเองคือบ่อเกิดของปัญหา ถ้าเราใช้จิตสำนึกที่ดีลงไปในทุกการกระทำ ก็จะไม่เกิดปัญหาที่มาจากความมักง่ายของเราเอง ผมว่าจริงๆแล้ว ท่านผู้ว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าหากเรามีสำนึกและอยากให้ประเทศเราเจริญ ผมว่านโยบายที่ไม่มีผู้ว่าคนไหน เคยพูดกับประชาชนเลยคือ ผมจะพูดความจริงกับประชาชนทุกอย่างครับ คุณว่าจริงไหมครับ พวกเรามันก็แค่ขยะบนโลกไซเบอร์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ เราทำได้ก็แค่เห่าหอนไปวันๆ แต่พวกเราก็พอจะนึกได้ว่าหนึ่งเสียงของเรามันมีค่าในโลกแห่งความเป็นจริง มีค่าพอสำหรับอนาคตของชาติ พวกเราทุกคนคือคนกำหนดอนาคตของชาติ แล้วพวกเราที่ทำมาหากินให้พวกเขาอยู่ล่ะ ลองมองพวกเราดูสิครับ ว่าพวกเราอยู่กันแบบไหน
วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2556 อย่านอนหลับทับสิทธิ์ เอ
แล้วมาพวก
เรามาชุมนุมอย่างภูมิใจรัก